กำปงบวงกกเป็นชื่อของหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ ชื่อนั้นมีความหมายว่าการถกผ้าโสร่งขึ้นมา ซึ่งมาจากการที่ชาวบ้านต้องเผชิญหน้ากับน้ำท่วมครั้งแล้วครั้งเล่า แม้จะมีคลองเล็กๆที่ตัดผ่านข้างๆหมู่บ้าน น้ำก็ยังระบายไม่ทันอยู่ดี หมู่บ้านแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2499 เดิมเป็นที่ดินของคุณซิงเตียวคุณพ่อค้าขายยาชาวจีน ที่ซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นมีบ้านสร้างอยู่เพียง 4-6 หลังเท่านั้น จากนั้นก็เริ่มมีคนเข้ามาขอเช่าที่ดินสร้างบ้านกันมากขึ้น จนปีพ.ศ. 2503 มีคนอาศัยอยู่ราว 40 ครอบครัวเข้าไปแล้วครับ หลังจากที่ซิงเตียวคุณเสียชีวิต ที่ดินผืนนี้ก็ตกทอดเป็นมรดกแก่ลูกสาวที่ตอนนี้เธออายุได้ 55 ปีแล้ว เธอเป็นเจ้าของที่ดินที่วันนี้ลดขนาดลงเหลือเพียงแค่ 3 สนามฟุตบอลมาเรียงต่อกัน แม้ว่าที่ดินผืนนี้มีราคาสูงถึง 33 ล้านเหรียญ ตัวเลขนี้จะทำให้เธอสบายไปทั้งชีวิต แต่เธอก็ไม่อยากขาย เพราะมันเป็นมรดกจากพ่อที่ให้เธอมาตอนอายุได้แค่ 3 ขวบ
而且哈，就感觉到啊，因为新加坡已经没有甘榜了嘛，
是，对，
如果能够保留这样的 pattern 哈，改次哈年轻人可以看得到以前的人，
嗯，哦，我明白，
回味以前的人有这样的屋子啊。
对，我明白。Okay, so she's trying to say that when she take over from her father, she have ever think of renovate this place, but the only thing is that she's afraid when she renovate, the government will take back the I mean buy the land from her and reclaim the land, so she will waste her effort. And another thing that she thinks that she don't want to renovate is that she want the younger generation to know about kampong style, kampong lifestyle. So she really hope to have the keep the original style of the kampong to let the younger generation have a taste of the kampong lifestyle in the future.
ตอนนี้มีคนเช่าบ้านอยู่ 28 ครอบครัว เก็บค่าเช่าอยู่ที่ 13 เหรียญ ก็อยู่ราวๆ 500 บาท ไปจนถึง 1,000 บาทต่อเดือน หากว่าใครขัดสนเรื่องการจ่ายค่าเช่า เธอก็จะให้จ่ายเป็นข้าวหรือผลไม้แทนเธอกำลังจะพาเราไปชมสวนละแวกบ้านที่คุณสามารถเดินเก็บดอกเก็บผลจากพืชผักไว้ทำกินได้อย่างสบายๆ
I can't stop. It's up to the if possible, I can stay longer, but because this is the last kampong in Singapore. There's no more kampong. I used to it in this life.
哦，在这
Compare because I like very quiet time. Okay, I like very quiet because
嗯，
the flats are very noisy. Next your neighbor bomb boom.
也是住这边的，
When we come back only, it's like privacy maybe.
对对，
I think
来来，I mean
Or do you
都是 跟我一样几 代的
grow the vegetable for yourself?
几代的住在这边了，
啊。
vegetable not much, only like just chili,
我的爸 爸啊，以前我是我爷爷，
对，
我爸爸
something like outside there.
我是儿子，
Not veggie lah, because this
现在我的 第四代、第五 代都来了，
our land is not that good because it's sea land, you see.
都 住 边都了。
It will dry
我哥哥的
哦，他们 有没有住这边？他们有住这边吗？
unless you put a fertilizer.
嗯，有时候偶尔来。
偶尔会来了，哦，
Only we have some mango trees, but not that good. Huh? Nanti dia busuk, eh, it become not good because the land is not that.
So you like the chicken or pig?
有 时候偶尔会
Chicken, no, because there's a monitor lizard
因
and also snake here.
为下咸水嘛，
Even my neighbors,
所以那些树会死。
the chicken always kena eaten by the snake.
หมู่บ้านกำปงบวงกกเป็นที่รู้จักของคนสิงคโปร์เมื่อได้มีกองถ่ายทำสารคดีรายการหนึ่งสะท้อนเรื่องราวที่เปรียบเทียบกับความทันสมัยของสังคมเมืองคู่กับหมู่บ้านชนบท ซิงมุยฮองพยายามทำทุกวิถีทางให้ผืนดินของหมู่บ้านนี้อยู่กับเธอให้นานที่สุด
弄美一点，因为他们希望能够保留嘛，所以他们弄美一点，希望政府保留。
Okay.
嗯。
It's not. Otherwise, actually, it's as old as this type of house. Actually, it's so run down as you see over here. The house used to be like that. Then they want to renovate the house is because that they want to try to make it new and hope the government will keep this kampong.
เธอเริ่มลงมือปรับปรุงสภาพบ้านเรือนให้ดูทันสมัย สีสันสะดุดตา ลบคำปรามาสว่าที่นี่ไม่ต่างจากแหล่งเสื่อมโทรมที่ยังเล็ดลอดอยู่ในสิงคโปร์ได้ และมันต้องถูกรื้อและพัฒนาขึ้นใหม่ในไม่ช้า แต่ปรากฏว่าหลังจากที่สารคดีออกอากาศไปแล้ว ก็มีสื่ออีกหลายแขนงมาสัมภาษณ์เธอ มีการโหวตความคิดเห็นของประชาชนว่าต้องการจะรื้อหรือรักษาหมู่บ้านนี้ไว้ น่าดีใจครับที่คนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการอนุรักษ์พื้นที่นี้ไว้ให้อยู่เช่นเดิม เพราะพวกเขามองว่าวิถีชีวิตพอเพียงในหมู่บ้านนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่มรดกของตระกูลเธอเท่านั้นหรอกนะครับ แต่มันได้เป็นสมบัติของชาติที่ทุกคนต้องหวงแหนรักษาไว้ให้ได้ สิ้นเสียงของใบไม้ไหว ฝนก็ตกมาเรียกความชุ่มฉ่ำกลับคืนสู่ผืนดินเล็กๆที่หมู่บ้านกำปงบวงกกอีกครั้ง รถแท็กซี่ของเราวิ่งออกจากหมู่บ้านนี้ไปไม่กี่เมตร ก็เข้าสู่ถนนใหญ่ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า คราวนี้ก็มาถึงฉากที่ต้องร่ำลากันแล้วครับ ไฮไลท์ที่คุณควรจะปิดท้ายกับการท่องแดนสิงคโปร์ในมุมสูง กับเครื่องเล่นตัวใหม่เอี่ยม Singapore Flyer แนะนำให้ไปใช้บริการในช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่ม จะพอดีกับพระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน
To my favorite things. You're there with open arms when I'm close to giving in. I finally realize now as you are leaving town, my house is not a home unless you're around. I'll cut the crap and paste some.
ความสวยงามของเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการก้าวไปข้างหน้า ทำให้เรารู้สึกทึ่งในความมุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่งของคนสิงคโปร์ มีหลากหลายหนทางเหลือเกินที่ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นกว่าเดิม เราจะไม่วัดความเจริญด้วยสิ่งที่คุณเห็นแต่ในเบื้องหลังความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้ามาจากความเข้าใจของคนสิงคโปร์ ที่จะทำให้ความแตกต่างสามารถเกี่ยวก้อยพากันเดินไปสู่จุดที่สมดุลได้อย่างที่ใครก็คาดไม่ถึงว่า สิงคโปร์ได้ทำและทำได้แล้ว